เงาะ ชื่อนี้ใครๆก็รู้จัก แต่รู้ไหมว่า เงาะมีประโยชน์อะไรบ้าง มาชมกันเลยค่ะ เงาะ ผลไม้รสหวาน เนื้อกรอบ เงาะเป็นไม้ผลเมืองร้อน มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียค่ะ โดยทั่วไปเงาะเป็นผลไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่มีความชื้นค่อนข้างสูง เงาะในประเทศไทยจึงนิยมปลูกในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ มีหลากหลายพันธุ์ เช่น พันธุ์สีทอง พันธุ์น้ำตาลกรวด พันธุ์สีชมพู พันธุ์โรงเรียน และพันธุ์เจ๊กมง เป็นต้นค่ะ แต่พันธุ์เงาะที่นิยมปลูกเป็นการค้า คือพันธุ์โรงเรียน พันธุ์สีทอง พันธุ์ชมพู พันธุ์น้ำตาลกรวด ส่วนพันธุ์อื่นๆจะมีปลูกบ้างกันประปราย และโดยมากปลูกเพื่อกินในครอบครัวหรือใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษาทางวิชาการ ในอดีตประเทศที่ผลิตและส่งออกรายใหญ่ได้แก่ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย แต่ปัจจุบันพบว่าประเทศผู้ผลิตใหม่เช่น ออสเตรเลีย และฮอนดูรัส ได้เข้ามามีส่วนแบ่งในตลาดเพิ่มมากขึ้นค่ะ มารู้จักกับเงาะพันธุ์ต่างๆกันดีกว่าค่ะ พันธุ์โรงเรียน เป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด ลักษณะผลเมื่อแก่จัดเปลือกเป็นสีแดงสวย แต่มีปลายขนยังมีสีเขียว เป็นเงาะยอดนิยมในเมืองไทย เพราะมีรสชาติที่หวาน เนื้อกรอบร่อนจากเมล็ด เปลือกเมล็ดบางไม่แข็ง ต้นกำเนิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เงาะพันธุ์สีทองค่ะ เป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่ปลูกในจังหวัดจันทบุรีและตราด ส่วนใหญ่พ่อค้าคนกลางจะนำมาปนกับเงาะโรงเรียน เนื่องจากมีลักษณะใกล้เคียงกัน ลักษณะเด่นคือผลใหญ่มาก ขนยาวสีแดง ปลายมีสีเขียว เมื่อสุกเปลือกมีสีแดงเข้ม เนื้อมีสีขาวค่อนข้างใส เมล็ดค่อนข้างแบน สีขาวปนน้ำตาลค่ะ เมื่อเก็บจากต้นใหม่ๆ จะมีรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย แต่ถ้าทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง คืน จะมีรสหวานแหลมขึ้น และมีกลิ่นหอมค่ะ เงาะพันธุ์สีชมพู เป็นเงาะพันธุ์พื้นเมืองที่เกิดในจังหวัดจันทบุรี เมื่อสุกจะมีสีชมพู ไม่แดงจัด มีขนยาว เปลือกหนาเนื้อเหนียวไม่ร่อน รสหวาน ปลูกมากในภาคตะวันออก มีข้อเสียคือ เก็บได้ไม่นาน เนื้อเป็นน้ำ และขนอ่อนช้ำง่ายค่ะ เงาะพันธุ์น้ำตาลกรวด เป็นเงาะพันธุ์ผสมระหว่างพันธุ์บางยี่ขันและพันธุ์โรงเรียน ผลมีลักษณะคล้ายเงาะโรงเรียน เมื่อสุกผลจะมีสีเหลืองเข้ม โคนขนสีชมพู และส่วนปลายขนมีสีเขียวอ่อนอมเหลือง เมื่อสุกเต็มที่ขนจะขยายห่างกัน เปลือกผลค่อนข้างหนา เนื้อสีขาวขุ่น เมื่อห่ามมีรสเปรี้ยวอมฝาด แต่เมื่อสุกเต็มที่จะมีรสหวานแหลม กลิ่นหอม เนื้อกรอบร่อนจากเมล็ด และมีเปลือกเมล็ดติดเนื้อค่อนข้างมาก เมล็ดแบนค่อนข้างกว้างและสั้น มีสีขาวอมเหลืองคล้ายงาช้างค่ะ เงาะที่ปลูกในภาคใต้และภาคตะวันออก จะออกสู่ตลาดไม่พร้อมกันค่ะ เงาะจากภาคตะวันออกจะออกสู่ตลาดประมาณเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนค่ะ ส่วนเงาะจากภาคใต้จะออกสู่ตลาดประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน แหล่งปลูกเงาะที่สำคัญอยู่ที่จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด และสุราษฎร์ธานีค่ะ สารอาหารในเงาะมีอะไรบ้าง มาชมกันต่อค่ะ สารอาหารในเงาะค่ะ มีน้ำตาล คาร์โบไฮเดรต โปรตีน เส้นใย วิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม โซเดียม ธาตุเหล็ก ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียมค่ะ ประโยชน์ของเงาะมีอะไรบ้าง มาชมกันต่อเลยค่ะ ประโยชน์ของเงาะค่ะ วิตามินซีที่อยู่ในเงาะมีสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เมื่อกินเงาะผลขนาดกลางประมาณ ห้า ผล ร่างกายจะได้รับวิตามินซีมากถึงร้อยละสี่สิบหก ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสค่ะ มีแคลเซียม ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ มีโพแทสเซียม ช่วยขับหรือกำจัดของเสียให้ออกจากร่างกายค่ะ มีแมกนีเซียม ช่วยรักษาระดับการเต้นของหัวใจให้ปกติ และเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก สำหรับแมกนีเซียมแล้วไม่ควรได้รับปริมาณมากเพราะมีผลข้างเคียงค่ะ เงาะสดช่วยบรรเทาอาการท้องร่วงค่ะ เปลือกเงาะซึ่งดูเหมือนไร้ค่า แท้จริงแล้วเป็นส่วนที่มีสารแทนนินสูง สารนี้มีฤทธิ์ฝาดสมาน ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย คนสมัยก่อนจึงนำมาใช้เป็นยาแก้อักเสบและขับพยาธิค่ะ ข้อควรระวังในการกินเงาะ มาติดตามชมกันต่อเลยค่ะ ข้อควรระวังในการกินเงาะค่ะ เมล็ดของเงาะมีพิษ แม้ว่าจะเอาไปคั่วจนสุกแล้ว แต่ถ้ากินมากเกินไปจะมีอาการปวดท้อง ปวดหัว เวียนหัว มีไข้ คลื่นไส้ อาเจียน ดังนั้นเมล็ดเงาะเราไม่ควรกินค่ะ เงาะเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อน ถ้ากินเยอะเกินไป เป็นร้อนในได้ง่ายๆนะคะ ผู้ป่วยเบาหวาน ไม่ควรกินเงาะค่ะ เพราะเงาะมีกลูโคสสูงมาก หากอยากจะกิน ต้องกินไม่เกิน สามถึงหก ผลต่อวันนะคะ เงาะมีโพแทสเซียม ผู้ป่วยโรคไตควรระวังในการกินค่ะ เงาะนำไปทำเมนูอาหารอะไรได้บ้าง มาชมกันต่อเลยค่ะ เงาะนำมาประกอบเป็นเมนูอาหารทั้งคาวและหวานได้ มาชมกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นเงาะ หรืออาหารประเภทไหนๆ ก็ขอให้กินแต่พอดี มากไป น้อยไป ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งสิ้น และอย่าลืมกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน